สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูช็อตเด็ด 200 CE ครับ Komatsu จมไปครึ่งคัน เจอดินสมอง 200C ครับ Sany sy200c ไอ้หนุ่มตี๋มาช่วย มาช่วยไอ้หนุ่มซามูไร <laughs> โอ้ ดูบั้นท้ายสิครับ เดินลงไปจากนี่ครับ เจอดินสมองก็เลยยุบตัวไปเลย <laughs> อ๋อ ไอ้หนุ่มตี๋จะดึงครับ ข้างบนนั้นเป็นดินทรายไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะเกาะดึงหน่อย <laughs> อ๋อ ไปเอาไม้นะ ไปเอาไม้ครับ เอาไม้มารอง มุม อุ้มไม้ไปรองน้อง หนุ่มตี๋ ต้นกฐินณรงค์ 200C อ้าว ฝาข้างเปิดอีกแล้ว เอ๊ะ ตัวเดินคายาบ้าเนี่ยแรงจริงครับ อ๋อ ลงไปในหลุมครับ เพื่อจะให้ 200 CE นั้น จะดึบขึ้นไปครับ เดี๋ยวเกาะดึงไปก็ นี่ถ้าฝนมาเนี่ยไม่ได้นะ ฝนมาเนี่ยท่วมเลยครับ น้ำจะไหลหลากมาจากข้างบน ระวังกระจกครับ 158 แรงม้า มิตซูบิชิครับ กับ Sany สี่สูบ เขามันเร็วเหมือนกัน Komatsu นี่สี่สูบ CE นี่ 145 โอ้ย เกะกะน้อง เกะกะไอ้กิ่งไม้ ระวังกระจกเด้อหมอ เออ ขึ้นไปเหยียบนั่นน่ะ มีมีดบ่ มีมีดบ่ อ่ะ ขยับแล้ว กดหน่อย ไปหักกิ่งให้เพิ่นแหน่ โดนกระจกบ่ ระวังเด้อ เคลียร์กิ่งไม้ เคลียร์กิ่งไม้ก่อน อ๋อ จะดึงนะพี่น้อง ดึง เกาะดึงครับ ยังไม่ลึกเท่าไหร่ ยังไหวอยู่ครับ ปัญหาคือเดินลงไปนะครับ ถนน ปั้นถนน เดินลงไปท้องเนี่ย ถนนตรงนี้ครับ นี่รถยังมาได้เลย แต่ว่าเดินลงไปครับ น่าจะไม่ได้เช็ค เดินลงไปก็เลยเป็นเรื่องครับ อ่ะ เดี๋ยวจะเกาะดึงนะครับ อ่ะ รองครับ รองแท็กก่อน 200 CE อ่ะ เกาะยึดเกาะยึด อ่ะ เออ เอา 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 โอ้ โอ้ หัวจะทิ่มครับ โอเคครับ โอ้ถือว่าโหดนะ เรียบร้อยครับ สบายมากปลอดภัย โอ้หนุ่มตีนะยกให้ครับตัวเองเลย มีอะไรเกิดขึ้นไหมข้างล่าง เออ ฝาดากเปิดเลยวะไปดูข้างล่างหน่อยแล้ว มีอะไรรั่วซึมไหม ปลอดภัยไหม เดี๋ยว ดูล่างก่อน ฝาล่างเปิดฝาล่างเปิด เดี๋ยวมันขูดแท็กนะเบาเบาเบา เดี๋ยวจอดก่อน โอเคครับ ปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นไร ล้างก็น่าจะโอเคครับ ฝาเปิดฝาปิดนะฝาปิด ข้างล่างครับพี่น้องมันอ้าครับนะ ก็ปลอดภัยแล้วไม่เสียหายครับนะไม่เป็นไร แต่ว่าจะล้างหนักหน่อย อ่ะก็ปลอดภัยครับเดี๋ยวจะ เอาไปล้างน้องเอาไปล้างแล้วก็อีกคันก็ไปวางท่อก็จบอ่ะ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck มาดูวิธีกู้ รถขุดนะครับรวมด้วยช่วยกันไอ้หนุ่มซามูไรเจอ ไอ้หนุ่มตี จากแดนมังกร komatsu PC 200 CE กับ Sany sy 200C อ่ะฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ